ก่อนที่เราจะไปฝึกทำโจทย์ปัญหากันนะครับเรามาทบทวนความรู้จากคาบที่แล้วกันก่อนเลยดีกว่านะครับคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องลำดับเรขาคณิตไปนะครับนักเรียนยังจำได้อยู่ไหมครับว่าเราจะทราบได้อย่างไรครับว่าลำดับที่กำหนดมาให้นั้นนะครับเป็นลำดับเรขาคณิตครับ ไม่ยากเลยนะครับนักเรียนต้องหาอัตราส่วนร่วมนะครับหรือหา r ให้ได้นั่นเองนะครับดังนั้นจากลำดับเรขาคณิตนะครับเรานะครับจะทราบได้ไงว่าเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับก็ใช้วิธีการคือนักเรียนจะต้องหาอัตราส่วนร่วมนั่นเองครับ อัตราส่วนร่วมนะครับสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ r นั่นเองครับ r นะครับหาได้อย่างไรครับ r นะครับ หาจากนะครับนำพจน์ก่อนหน้านะครับ หารด้วยนะครับหรือส่วนด้วยนะครับ พจน์ที่อยู่ติดกันก่อนหน้านั่นเองครับก็คือ an บวก1นะครับส่วนด้วย an ครับแต่ความหมายของลำดับเรขาคณิตนะครับหมายความว่าทุก r ที่เราหาได้นะครับเกิดจากนำ a2 นะครับส่วนด้วย a1 นะครับซึ่งต้องจะเท่ากับนะครับ a3 นะครับส่วนด้วย a2 ครับเท่ากับครับ a4 ส่วนด้วย a3 ครับแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเมื่อกี้รูปทั่วไปของเราก็คือ an บวก1นะครับส่วนด้วย an นั่นเองครับและยังไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหา r หาไปเรื่อยๆมันจะต้องมี r หรืออัตราส่วนร่วมก็คือต้องมีค่าเท่ากันนั่นเองครับ ต่อมานะครับครั้งที่แล้วนะครับเรากำลังพูดถึงการหาพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนั่นเองนะครับพจน์ทั่วไป ของลำดับ เรขาคณิต นะครับเราแทนด้วย an นั่นเองครับซึ่ง an หรือพจน์ทั่วไปนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราใช้กันนะครูของเล็บหนึ่งหรือเราจะใช้คำว่า พจน์ที่ n ก็ได้นะครับใช้คำว่าพจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตก็ได้นะครับเราจะหาพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตครับได้จาก a1 นะครับคูณกับ r ยกกำลัง n ลบ1นั่นเองนะครับสูตรนี้นะครับนักเรียนต้องจำนะครับเพราะว่าจะนำไปใช้นั่นเองในการแก้โจทย์ปัญหาลำดับเรขาคณิตที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นเองครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราไปฝึกทำโจทย์กันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ครูนะครับได้เกริ่นไปนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะมาฝึกการแก้โจทย์ปัญหานะครับลำดับเรขาคณิตกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มฝึกการแก้โจทย์ปัญหานะครับเรามาดูขั้นตอนของการแก้ปัญหากันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับมีทั้งหมด4ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นที่1นะครับสำคัญมากเลยนะครับนั่นก็คือนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจนะครับ ต้องคิดและวิเคราะห์นะครับหรือพูดง่ายๆคือตีโจทย์ให้แตกนั่นเองนะครับว่าโจทย์เนี่ยกำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะครับที่เป็นเงื่อนไขสำคัญของโจทย์นะครับและโจทย์ต้องการถามหาอะไรหรือต้องการหาอะไรนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเชื่อมโยงมาถึงขั้นตอนที่2ครับขั้นตอนที่2นะครับก็คือการวางแผนในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับซึ่งจะต้องอาศัยความรู้นะครับที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นหลักการกฎหรือสูตรต่างๆนะครับซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับลำดับเรขาคณิตนั่นเองครับที่ครูได้ทบทวนไปเมื่อต้นคาบนั่นเองครับและขั้นตอนที่3นะครับก็ดำเนินการตามแผนที่วางเอาไว้ก็คือแก้ปัญหานั่นเองนะครับจนได้ผลลัพธ์ออกมาครับและสุดท้ายขั้นตอนที่4นะครับก็อย่าลืมตรวจสอบผลด้วยนะครับเพราะว่าบางทีนะครับในขณะที่เราแก้ปัญหานะครับได้ผลลัพธ์ออกมานะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับอาจจะไม่ถูกต้องถ้านักเรียนดำเนินการแก้ปัญหาผิดนั่นเองครับดังนั้นขั้นตอนสุดท้ายการตรวจสอบนะครับก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญนะครับเพื่อดูว่าคำตอบที่เรามานะครับสอดคล้องกับโจทย์หรือสอดคล้องกับเงื่อนไขหรือมีความเป็นเหตุเป็นผลมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับทั้ง4ขั้นตอนนี้นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆทางเลขคณิตได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ครูมีโจทย์อะไรมาให้นักเรียนทำกันบ้างครับไปติดตามกันเลยครับ เรามาดูตัวอย่างที่5นะครับซึ่งเป็นตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับลำดับเรขาคณิต1เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน4ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเศษ1ส่วน2048นะครับถามว่าลำดับนี้นะครับมีกี่พจน์นั่นเองครับมีทั้งหมดกี่พจน์นะครับ เรานะครับรู้ว่านะครับจากโจทย์นะครับสิ่งที่เรารู้นะครับ1ตัวนี้นะครับคือ a1 หรือพจน์ที่1นั่นเองครับเศษ1ส่วน2นะครับคือ a2 นะครับเศษ1ส่วน4คือ a3 ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้ายครับอันนี้เราไม่รู้นะครับเรากำหนดให้เป็นพจน์ที่ n นะครับเป็นพจน์ที่ n นั่นเองครับดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรารู้จากโจทย์นะครับกับอีกอันนึงนะครับที่เรารู้จากโจทย์ก็คือเรารู้ว่าลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตนั่นเองถ้าเป็นลำดับเรขาคณิตจะต้องหา r ในที่นี้ก็คืออัตราส่วนร่วมได้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับวิธีทำ จากโจทย์ครับ จากโจทย์เมื่อสักครู่นี้นะครับเราทราบอะไรบ้างครับ เราทราบ a1 นะครับคือ1ครับ ต่อมาครับเป็นลำดับเรขาคณิตใช่ไหมครับที่เมื่อกี้เรากำลังพูดไปนะครับถ้าเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับนักเรียนจะต้องหา r ได้นะครับหยิบมาคู่หนึ่งครับที่เราใช้หา r ก็คือเกิดจาก a2 นะครับส่วนด้วย a1 นั่นเอง a2 ของเราคือเศษ1ส่วน2ครับส่วนด้วย a1 ก็คือ1ครับมีค่าออกมาเป็นเศษ1ส่วน2นั่นเองครับนี่คือค่า r ของเราครับและสุดท้ายนะครับและ ให้ พจน์สุดท้ายก็คือพจน์ที่ n ของเรานะครับก็คือ an นะครับก็คือพจน์ ที่ n ของเรามีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน 2048 นั่นเองนะครับไม่ยากเลยนะครับจากสูตร an เท่ากับ a1 r ยกกำลัง n ลบ1ครับ เราทราบอะไรจากโจทย์บ้างเราไปดูกันต่อครับเรารู้ a1 ครับ ไว้แทนค่า เรารู้อะไรอีกครับจากโจทย์ เรารู้ r ครับ r ของเราคือเศษ1ส่วน2ครับแทนค่าลงไป รู้อะไรอีกครับอีก1อัน เรารู้ an ครับ an คือ 1,000 โทษทีครับเศษ1ส่วน 2048 นั่นเองครับนักเรียนก็แทนค่าลงไปครับในสูตรนี้นะครับโดยแทน an เป็นเศษ1ส่วนนะครับ ส่วนไม่ส่วนเลยเศษ1ส่วน 2048 ครับเท่ากับ a1 ของเราคือ1นะครับ r ของเราคือ เศษ1ส่วน2ยกกำลัง นะครับทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1ครับ นะ1นะครับ1คูณกับ เศษ1ส่วน2ยกกำลัง n ลบ1นะครับก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2ยกกำลัง n ลบ1นั่นเองครับ ฝั่งขวาเราได้มาแล้วเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1ครับ ฝั่งซ้ายนะครับเศษ1ส่วน2048นะครับนักเรียนต้องจัดรูปครับเขียนอยู่ในรูปของเศษ1ส่วน2ได้ครับ ทั้งหมดยกกำลัง11ครับ นะทีนี้ครับเราจะแก้สมการครับสมการ เลขยกกำลังครับถ้าฐานเท่ากันนะครับนักเรียนก็นำเลขชี้กำลังนะครับมาเท่ากันได้เลยนะครับนักเรียนก็จะได้ นะครับ11เท่ากับ n ลบ1ครับ ดังนั้นครับเพราะฉะนั้นครับ n ของเราก็เลยเท่ากับ 12 ครับก็ย้ายลบ1ไปบวกกับ 11 นั่นเองครับก็จะได้เป็น 12 ครับดังนั้นในข้อนี้นะครับนักเรียนก็ควรจะตอบได้นะครับว่าลำดับนี้นะครับมีทั้งหมด 12 พจน์นั่นเองเพราะว่าพจน์ที่ 12 ของเราก็คือ 1,000 โทษทีครับเศษ1ส่วน 2,048 นั่นเองอันนี้คือพจน์ที่ 12 ครับ ดังนั้นก็จะมีทั้งหมด 12 พจน์ครับ จบแล้วครับสำหรับตัวอย่างที่ 5 ครับ ต่อมาครับเรามาดูตัวอย่างที่ 6 ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวอย่างที่ 6 นะครับจำนวน 3 จำนวนเรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิตครับโดยมีผลบวกและผลคูณของจำนวนทั้ง 3 จำนวนนะครับเท่ากับ 42 และ 512 ตามลำดับครับจงหาจำนวนทั้ง 3 จำนวนครับในข้อนี้นะครับถามหาจำนวนทั้ง 3 จำนวนนะครับโดยทั้ง 3 จำนวนนี้นะครับเรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิตนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองครับส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับนักเรียนสังเกตนะครับผลบวกของ 3 จำนวนนี้นะครับเท่ากับ 42 ครับส่วนผลคูณนะครับของทั้ง 3 จำนวนนี้นะครับเท่ากับ 512 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาความรู้ตรงนี้นะครับเอาเงื่อนไขตรงนี้ที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับมาใช้ในการหาคำตอบนั่นเองครับโดยอันดับแรกนะครับนักเรียนจะเริ่มต้นจากนะครับ3จำนวนนี้นะครับเรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับเราก็เริ่มจากให้ จำนวน 3 จำนวน คือ นะครับ R A ส่วน R ครับนี่คือจำนวนที่1แต่นักเรียนดูนะครับว่าทำไมครูถึงเรียงแบบนี้นะครับจากนั้นถ้าเกิดมันเป็นลำดับเรขาคณิตใช่ไหมครับแสดงว่าแต่ละพจน์นะครับต้องคูณด้วย r เป็นต้นไปก็จะได้เป็น a ครับ พจน์ที่3นะครับหรือพจน์หรือจำนวนต่อไปก็คูณด้วย r ก็กลายเป็น ar ครับหรือ a คูณ r นั่นเองครับนักเรียนครับแบบนี้เนี่ยโจทย์แบบนี้นะครับนักเรียนจะเจอบ่อยมากครับ นักเรียนจะเจอบ่อยมากดังนั้นถ้าเรียงกัน3จำนวนแบบนี้นะครับให้นักเรียนใช้เป็น a ส่วน r นะครับ a แล้วก็ ar นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ให้อะไรมาครับโจทย์ให้มาก็คือผลบวกเท่ากับ42ครับและผลคูณเท่ากับ512ครับแต่ครูจะใช้ผลคูณก่อนครับ ครูขอใช้สีมาช่วยนั่นเองนะครับ จาก ผลคูณ ของจำนวน3จำนวน นะครับ เท่ากับ 512 จะได้ นะครับ a ส่วน r ครับคูณ a คูณ ar นะครับต้องมีค่าเท่ากับ512ครับ สังเกตครับ r กับ r จะตัดกันไปนั่นเองนะครับเราก็จะเหลือเป็น a คูณ a คูณ a ก็คือ a ยกกำลัง3เท่ากับ512ครับ ซึ่ง a ยกกำลัง3นะครับ เท่ากับ512นะครับคือ8ยกกำลัง3ครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้ a ออกมาเท่ากับ8นั่นเองครับเห็นไหมครับ นักเรียนก็จะได้การคิดง่ายๆนั่นเองถ้านักเรียนใช้วิธีการเรียงกันแบบนี้นะครับเป็น a ส่วน r a a r ครับสุดท้าย r และ r ของเรานะครับก็จะตัดกันได้ นั่นเอง r 2ตัวนี้ก็จะตัดกันได้ก็จะเหลือเป็น a ครับพอเป็นตัวแปรเดียวนะครับแก้สมการก็จะไม่ยากเลยนะครับต่อมานะครับเหลืออีกหนึ่งเงื่อนไขครับที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือมีผลบวกเท่ากับ42ครับเรามาดูผลบวกครับจาก ผลบวก ของจำนวน ทั้ง3จำนวน เท่ากับ42จะได้ นะครับจะได้ a ส่วน r ครับบวก a บวก ar เท่ากับ42ครับนักเรียน เวลาเราบวกนะครับนักเรียนจำได้ไหมเวลาเราบวกเราจะต้อง ทำเศษเท่ากันเพราะว่ามันมีเศษส่วนก็คือ a ส่วน r ตรงนี้ดังนั้นครูก็ทำส่วนให้เป็น r ทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เป็น a บวก ar บวก ar ยกกำลังสองเท่ากับ42ครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ครูก็แทน a นะครับเรามี a แล้ว a ของเราคืออะไรครับ a ของเรานะครับก็คือ8นะครับเราก็จะแทน a ด้วย8นะครับและครูก็จะนำ r ตัวนี้นะครับ คูณไขว้ขึ้นไปนั่นเองแก้สมการ นะครับอันนี้จะทำแบบรวดเร็วนิดหนึ่งนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น8บวก 8r บวก 8r ยกกำลังสองเท่ากับ 42r ครับ นะจากนั้นครูขอย้ายข้างนะครับจัดรูปให้สวยงามก็จะเป็น 8r ยกกำลัง2นะครับลบนะครับลบ 34r ครับ บวก 8 เท่ากับ 0 ครับก็คือย้าย 42 นะครับมาลบออกจาก 8r นั่นเองย้ายจาก 42r นะครับลืมคำว่า r ไปเมื่อกี้นะครับมาลบออกจาก 8r ก็จะเหลือ ลบ 34r นั่นเองครับจากนั้นเราจะเห็นว่า8ลบ34นะครับและ8นะครับก็สามารถที่จะ หารตลอดได้นะครับโดยใช้แม่4หารตลอดนะครับโทษทีใช้แม่2หารตลอดนะครับก็จะได้ออกมาเป็น 4r กำลัง2ลบ 17r บวก 4 เท่ากับ 0 ครับ โอเคนะครับ ทันนะครับจากนั้นเราก็จะแยกตัวประกอบครับนักเรียนก็แยกตัวประกอบได้ออกมาเป็น 4r ลบ1ครับ คูณกับ r ลบ4ครับ เท่ากับ0 4r ลบ1คูณกับ r ลบ4เท่ากับ0ครับก็จะได้ r ออกมา2ค่าครับคือเศษ1ส่วน4และ4นั่นเองครับอันนี้คือ r ครับ ยังไม่จบนะครับนักเรียนได้ r มาแล้วครับตอนนี้ r ของเรานะครับครูตัวอีกรอบนึงครับ r ของเรามีอยู่2ค่าด้วยกันคือเศษ1ส่วน4ครับและ4นั่นเองครับแต่โจทย์กำลังถามว่า3จำนวนนี้คืออะไรนะครับและเราก็รู้ว่าอะไรครับ รู้ว่าเราได้ a มาแล้วนะครับ a เท่ากับของเราคือ8นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับเราจะมี r 2ค่านะครับเราก็แยกออกเป็น2คำตอบครับถ้ากรณีที่1ครับถ้า r เท่ากับเศษ1ส่วน4นะครับ จะได้3จำนวน เรียงกัน คือ นะครับเรียงกันคือเราก็แทนค่าครับเป็น8ส่วน r ครับก็จะเป็น32ครับ ตามด้วย8ครับแล้วก็2นั่นเองครับ อันนี้คือถ้า r นะครับเป็นเศษ1ส่วน4ครับและ อีกคำตอบครับ ถ้า r เท่ากับ4นะครับ จะได้3จำนวน เรียงกัน คือ อันนี้ก็จะสลับกันนะครับก็จะเป็น8ครับเอาโทษทีครับ2ก่อนนะฮะ2 2 8และ32ครับ แบบนี้นี่เองครับเราก็จะได้ลำดับนะครับหรือจำนวนทั้ง3จำนวนนะครับออกมาอยู่2กรณีด้วยกันนะครับขึ้นอยู่กับ r นั่นเองถ้า r เป็นเศษ1ส่วน4นะครับก็จะเป็น32 8แล้วก็2นั่นเองครับแต่ถ้าเกิด r ของเราเป็น4นะครับก็จะได้ออกมาเป็น2 8และ32นั่นเองครับจบแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างที่6ครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 7 กันต่อเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างนี้มาทำไปพร้อมๆกันนะครับ จงหาค่าของ k ซึ่งทำให้ลำดับ 2k ลบ5 k ลบ4 10ลบ 3k นะครับ เป็นลำดับเรขาคณิตครับ ในข้อนี้นะครับเราต้องย้อนกลับไปนิยามนะครับของลำดับเรขาคณิตกันนะครับ นักเรียนจำนิยามของลำดับเรขาคณิตได้ใช่ไหมครับ ว่าคืออะไรนะครับ ถ้าจะไม่ได้เรามาทวนกันนิดนึงครับ นิยามของลำดับเรขาคณิตนะครับก็คือ r ครับเราพูดถึงอัตราส่วนร่วมนั่นเองนะครับ อัตราส่วนร่วมนะครับ หาได้จาก a2 นะครับส่วนด้วย a1 ครับ หรือเท่ากับนะครับ a3 ส่วนด้วย a2 นั่นเองครับ หรือเท่ากับแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อันนี้จากบทนิยามที่เราเคยเรียนมานะครับ แต่เราจะใช้เพียงแค่คู่หนึ่งนะครับของบทนิยามเท่านั้นเอง เราจะใช้คู่หนึ่งนะครับเราครูขอลบนิดนึง เราใช้คู่นี้นะครับ ก็คือ a2 ส่วนด้วย a1 เท่ากับ a3 ส่วนด้วย a2 ครับ โดยที่ a2 ของเรา a1 ของเราคืออะไรครับ 2k ลบ5ครับ a2 ของเราคือ k ลบ4ครับ และ a3 ของเราคือ 10ลบ 3k ครับ ดังนั้นเราก็แทนค่านะครับ ก็จะได้ นะครับ k ลบ4นะครับ ส่วนด้วย 2k ลบ5นะครับ ซึ่งจะเท่ากับ 10ลบ 3k นะครับ ส่วนด้วย k ลบ4ครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็คูณไขว้ขึ้นไปนะครับคูณไขว้ขึ้นไป ไขว้ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้ออกมาเป็น อะไรครับต่อไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ได้ออกมาเป็น k กำลัง2นะครับลบ 8k นะครับบวกด้วย 16 เท่ากับครับ 20k ลบ 6k ยกกำลัง2ลบ50 บวกด้วย 15k ครับ คูณไขว้แล้วได้บรรทัดนี้มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็จัดรูปนะครับ ได้ออกมาเป็น 7k ยกกำลัง2นะครับ ก็คือย้ายลบ 6k ยกกำลัง2มาบวกฝั่งทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับ ก็ได้ออกมาเป็น 7k ยกกำลัง2ลบ 43k บวก 66 เท่ากับ 0 นะครับ จากนั้นทำไงต่อครับ จากนั้นก็แยกตัวประกอบนั่นเองครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 7k ลบ 22 ครับ คูณกับ k ลบ 3 ครับ เท่ากับ6เท่ากับ 0 ครับ จากนั้นเราก็หาค่า k ได้แล้วครับ k ของเราก็มีค่าเท่ากับ 22 ส่วน 7 และ 3 นั่นเองครับดังนั้นนะครับในข้อนี้นะครับค่าของ k นะครับที่จะทำให้ลำดับนะครับ 2k ลบ5 k ลบ4และ 10 ลบ 3k นะครับเป็นลำดับเรขาคณิตมีอยู่ 2 ค่าด้วยกันนั่นก็คือ 22 ส่วน 7 และ 3 นั่นเองครับไม่ยากกันเลยนะครับแล้วเราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าครับ มาดูตัวอย่างที่ 8 กันดีกว่าครับกมลกู้เงิน 50,000 บาทโดยเสียดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 2 ต่อเดือนกมลไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยนาน 4 เดือนกมลจะต้องจ่ายเงินรวมเมื่อสิ้นเดือนที่ 4 เท่าไหร่ถ้าเจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยทบต้นเดือนละครั้งนะครับข้อนี้นะครับอยากให้นักเรียนนะครับได้ลองคิดเองดูก่อนนะครับจากนั้นนะครับนักเรียนค่อยกดมาดูเฉลยกันนะครับลองคิดเองดูก่อนนะครับสำหรับข้อนี้ ถ้านักเรียนเสร็จแล้วนะครับเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันครับครูนะครับจะเริ่มจากนะครับให้นักเรียนนะครับพิจารณานะครับการเสียดอกเบี้ยทบต้นนะครับใน 2 เดือนแรกกันก่อนนะครับเราเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่กมลนะครับกู้เงินมานะครับ 50,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนแรกนะครับ เดือนที่1ครูขอเขียนเลข1ตรงนี้นะครับเดือนที่1นะครับ กมลนะครับ จะเสียดอกเบี้ยทบต้น เท่ากับ 50,000 ครับอันนี้คือเงินต้นครับ บวกกับ ดอกเบี้ยของเรานะครับก็คืออะไรครับ 50,000 นะครับ คูณกับ 0.02 ครับ มีคนสงสัยไหมครับว่า 0.02 ตรงนี้นะครับมาได้อย่างไรนะครับก็มาจากอัตราดอกเบี้ยนะครับร้อยละ 2 นั่นเองนะครับดอกเบี้ยร้อยละ 2 ก็คือ เงินต้นนะครับ100เสียดอกเบี้ยนะครับ2 บาท นะครับดังนั้นนะครับก็คือ นะครับจะต้องเสียดอกเบี้ย 2% ร้อยละ 2นะครับก็คือคิดเป็น 0.02 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือคิดเป็นแล้วออกมาแล้วนะครับคิดเป็นเราก็นำมาใช้ได้เลยนะครับก็คือร้อยละ 2 ก็คือ 0.02 นั่นเองคูณกับเงินต้นก็คือ 50,000 นะครับนักเรียนก็ เห็นไหมครับว่าจะมีตัวร่วมเราก็ดึงตัวร่วมออกมาเท่ากับ 50,000 นะครับ คูณกับ1บวก 0.02 ก็จะกลายเป็น 50,000 คูณกับ 1.02 ครับ อันนี้คือเงินดอกเบี้ยทบต้นนะครับที่จะเสียในเดือนแรกนั่นเองครับจากนั้นตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นเงินต้นนะครับ ของเดือนที่2ครับ กลายเป็นเงินต้นของเดือนที่2ครับดังนั้นเราไปหาเดือนเงินต้นดอกเบี้ยทบต้นในเดือนที่2กันต่อครับเดือนที่2ครับ กมลจะเสีย ดอกเบี้ย ทบต้น เท่ากับ เราก็ใช้วิธีการแบบเมื่อกี้ครับเงินต้นนะครับก็มาจากเดือนแรกก็เป็น 50,000 ซึ่งคูณกับ 1.02 ครับ แล้วก็บวกกับ 50,000 ครับ 50,000 คูณกับ 50,000 ที่คูณกับ 1.02 คูณกับ 0.02 ครับ อันนี้คือเงินต้นนะฮะ ที่มาจาก เดือนแรกเดือนที่2ต้องเอามาจากเดือนแรกนะครับ ต้องคูณแบบนี้ ครูจะใช้สีให้ดูนะ เราก็จะได้ออกมาเท่ากับครูมาต่อข้างบนนะครับเท่ากับ ครูดึงตัวร่วมออกมานะครับ ดึง 50,000 ที่คูณกับ 1.02 ออกมา ข้างในวงเล็บก็จะเหลือ 1 บวกกับ 0.02 นั่นเอง สุดท้ายก็ได้เป็น 50,000 ครับ คูณกับ 1.02 แล้วก็คูณกับ 1.02 ซึ่งจะกลายเป็น 50,000 คูณกับ 1.02 ทั้งหมดยกกำลัง2ครับนักเรียนลองสังเกตแพทเทิร์นนะครับเดือนที่1เราดูเดือนที่1นะครับ เดือนที่1เนี่ย นะครับ เราจะเสียดอกเบี้ยทบต้นคือ 50,000 คูณกับ 1.02 เฉยๆก็คือยกกำลัง1อยู่ตรงนี้ นะครับพอมาเป็นเดือนที่2ครับก็จะกลายเป็นเสียเป็น 50,000 คูณกับ 1.02 ยกกำลัง2ครับ พอจะเห็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าผ่านไป4เดือนโจทย์ถามหาเพราะฉะนั้น ถ้าผ่านไป นะครับ4เดือน แสดงว่าเราต้องไปคิดเดือนที่4ใช่ไหมครับ จะเสีย ดอกเบี้ย ทบต้นนะครับ เท่ากับ 50,000 คูณกับ 1.02 นะครับยกกำลัง4นั่นเองนะครับก็จะมีความสัมพันธ์กันตรงนี้ครับ4เดือนกับตรงนี้ นั่นเองครับดังนั้นข้อนี้นะครับ เราสามารถเอาไปต่อยอดได้ ถ้าเป็นเดือนที่ n เดือนที่ n เดือนที่เท่าไหร่ก็ตามที่เราอยากจะหานะครับจะเสีย ดอกเบี้ย ทบต้น เป็น 50,000 ครับ คูณกับ 1.02 ยกกำลัง n ครับ แค่นี้เองนะครับนักเรียนสามารถเอาข้อนี้ไปต่อยอดได้ต่อเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับก่อนจากกันนะครับขอฝากแบบฝึกหัดนะครับ 1.1.3 นะครับข้อ 3 ถึงข้อ 4 นะครับให้นักเรียนได้ฝึกทำนะครับเป็นการบ้านนะครับส่งครูในคลาสรูมนั่นเองนะครับและทุกครั้งเลยนะครับก่อนจะจากกันครูยังย้ำเสมอนะครับถ้านักเรียนมีข้อสงสัยหรือปัญหาใดๆนะครับสามารถที่จะทักมาถามครูนะครับส่วนตัวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์กลุ่มทางไลน์ส่วนตัวหรือแม้แต่ในคลาสรูมนะครับถามได้ตลอดเลยนะครับเราจะได้ไม่ติดค้างข้อที่เราสงสัยนะครับในการเรียนนั่นเองครับจะได้ต่อยอดไปยังในเรื่องหาต่างๆในบทเรียนต่อได้นั่นเองครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ